ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง กัดเลยครับกัดโคตรแรง เกือบส่งไม่ทันไปแล้วครับ ไปแล้วสายวิ่ง สายวิ่ง ไปแล้วครับ ไปแล้ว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  ผมบอกแล้วมันต้องมีตัว ไปแล้วครับ วิ่งไปไหนวะ หยุดหรือยัง หยุดหรือยัง อย่าบอกว่าคาย ส่งขนาดนี้ ยังอยู่ครับ อืม นี่ครับ ไปนู่นก็เดินไปนู่นเลย ตัวนิดเดียวแต่กัดโคตรแรง นี่ครับ ต้องวัดอย่างนี้ นี่ครับโดนแล้ว อ๊อดซิ่งทำงานแล้วครับ โอ้ยเละครับ จับปลากัน กัดระแวงมากครับ พวกนี้ นี่ครับซิ่ง โดนยังไงก็โดน ตอนที่ถ้าผมวัดแบบธรรมดานะก็คือ มัน วัด ไม่อยู่อีก เนี่ยครับ หมายก็เป็นลักษณะ หมายก็เป็นลักษณะของลอกใหม่ครับ ของลอกใหม่ เช้าเช้ามาตีเลาะข้างๆยังไงก็มีตัวนอนอยู่ครับข้างๆเมื่อกี้โดนกัดไปตั้งสองสามทีแล้ว นะครับรอดแล้ว ฝากผลงานไว้ด้วยครับเหยื่อยางแซมอ๊อดซิ่งมีตัวโดนแน่นอนครับ สายที่ผมใช้ก็ สายของอเมริกา พี อี สอง ครับ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วย สวัสดีครับ เกือบไม่รอด